สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์ไหนดี นี่ใส่ฟิลเตอร์นี้ด้วย แบลใส่แม่ไปหนึ่งที สวัสดีทุกคนนะครับ เหมือนสัญญาณเน็ตจะติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะครับ แน่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับคิดจะมาชวนทุกๆคนนะครับผมไปดู เธอเขาเงาแค้นนะครับผม EP แรกนะครับ EP ที่1นะครับผมเสนอเป็นตอนแรกทางช่อง GMM 25 สองทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนทุกคนดูซึ่งไม่ได้มาคนเดียวด้วยวันนี้นะครับ เราเชิญ พี่อ้อมพิยดามาด้วยนะครับผมแม่ของผมเองนะครับ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะต้องยังไงวะสวัสดีน้องน้ำตาล <laughs> อย่าแซวดิอย่าแซวมา เราจะชวนแม่มาแกงนะทุกคนเดี๋ยวเราบอกก่อนเลยเราจะไม่ถามคำถามแบบ ธรรมดาธรรมดาวันนี้เราจะมาถาม คำถามแบบว่า เฟี้ยวๆกันดีกว่า ให้ทุกคนรู้ อ่ะเรามาดูกัน วิธีการทำมันอยู่ตรงไหน มันต้องทำยังไงอ่ะ ทำแบบนี้เหรอ ทำแบบนี้ กด ชวนแม่ก่อนชวนแม่ก่อน แม่ไปทำอะไรไปถ่ายแฟชั่นปะเนี่ยทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหโอ้โหถ่ายแฟชั่นด้วยลูก
ครับ
เดี๋ยวนะหามุมก่อน เดินหามุมอยู่ตั้งนาน
ทำไมแต่งตัวสวยขนาดนี้
เฮ้ยมันก็ปกตินะ
ปกติทุกวันนะครับ เป็นไงบ้างครับแม่สบายดีไหมครับ
สร้างภาพนิดนึงสวัสดีค่ะ ลูกสวัสดีไหมคะ
แล้วช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับกักตัว สบายดีครับแม่
ก็ เขาจะว่าเราไหมอ่ะเดี๋ยวดีใส่แอปบ้างทำไงอ่ะ
<laughs> รู้ใส่ฟิลเตอร์เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนโอ๊ยทำอะไรอ่ะทำไงอ่ะ โอ้ยอ๋อฟิลเตอร์นี้มันมีใน IG นี่เฮ้ยเจ๋งเดี๋ยวแป๊บนึง
วันเนี้ ยคิดคุยกับทีมงานแล้วเขาบอกว่าเขาจะให้แม่ร้องเพลงด้วย
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่แม่ต้องร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ไม่ไหวงั้นเปลี่ยนจากร้องเพลงก็ได้เปลี่ยนเป็นเต้นแทน
ร้องไห้ได้ไหม
<laughs> ร้องไห้ไม่เอา
โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเอาอะไรฟิลเตอร์ไหนอ่ะอันนี้ได้ปะ
อ๋อพี่บุ๋มปนัดดาสวัสดีครับแม่ครับแม่บุ๋มมาด้วยแม่บุ๋มมาดูด้วยครับ
โอ้ค่ะ แม่บุ๋มไหน
แม่บุ๋มปนัดดาครับ
อ๋อพี่บุ๋มสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนเอาไม่ต้องเอาแล้วฟิลเตอร์เอามันก็ละ
แบบนี้ก็ได้ครับแม่แบบนี้สวยแล้วครับแบบนี้สวยแล้วครับแม่
โอเคโอเคโอเค
ซึ่งวันนี้นะแม่เราจะมาเขาเรียกว่า มาถาม fact กัน10 fact ซึ่งเป็นคำถามที่คิดจะถามแม่เองและคิดเองด้วย
เอาตรงไหนอ่ะมันของเรามันไม่ชัดค่ะ
คำถามแรกเลยนะครับแม่ ขอถามเลยได้ไหมขอถามเลยได้ไหมขอถามเลยได้ไหม
ได้ค่ะถามอะไรค่ะ
คำถามแรกนะครับแม่ชอบเด็กไหมครับ
ชอบค่ะ
จริงเหรอครับเด็กประมาณอายุประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ต้องเด็กกว่าแม่ดิค่ะลูก
ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่
มันก็ไม่เท่าลูกอ่ะถ้าลูกมันก็เด็กไปมันก็เหมือนลูกแม่เลยอ่ะ
เด็กไปเหรอ
เออ
มีใครเป็นแบบเป็น reference ให้พอแบบกรุบกริบกรุบกริบหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหม
ชอบมาก
นนทนนท์ชอบไหม
นนท์เนี่ยนะโอ้ ไม่เอา ชอบคนนี้มากซึ่งตอนนี้กำลังขอพี่เอโกะ
อ่ะเอาใหม่ ครับ
กับพี่ถา
ครับ
<laughs> น้องลุกน้องลุก
จริงเหรอแม่ request เองเลยเหรอ
<laughs> น้องลุกน้องลุก
อ๋อโหสายฝอนี่หว่าโถ่เอ้ยชอบกล้ามแน่นๆไงแม่ผมจะบอกให้เวลาอยู่ที่กองนะเวลาแบบพักว่างๆอ่ะผมจะเห็นแม่แบบว่าอยู่กับพี่ๆ costume แล้วก็ดูกล้ามคนนั้นสิโอ้ six pack
ทำงานได้แล้วแบบ24 23 24
อ๋อ23 24แล้วค่อยแบบว่าออกไปแบบ
เริ่ม อะไรเอ่ยเริ่ม
ได้กับเพื่อนแบบเล่นเล่นเริ่มอะไรเริ่มอะไร
อะไรเอ่ยเริ่มไงแบบว่า23 24ก็เริ่มแล้วเริ่มเพิ่งมาเริ่มตอนอายุเยอะ
อ๋อเริ่มแบบออกไปเที่ยวบ้างออกไปเที่ยวบ้างที่บ้านเริ่มป่ล่อยบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช ค่ะ
ของผมนี่ตั้งแต่แบบว่าเข้าปีหนึ่งเลย
ใช่ เริ่มเหรอ
ปีหนึ่งก็คือแบบว่าออกไปเที่ยวบ้างแล้ว
อ๋อโอ้ยเคยไปเที่ยวทีหนึ่งตอนม.3แล้วก็ไปเจอพ่อตัวเอง
อืม ใครมาจีบครับแม่ ชอบการจีบแบบไหนครับ จีบแบบยิงตรงโผงผางเลยเหรอครับแม่หรือว่าแบบว่าเตาะเล่นๆแบบกรุบกริบแบบเฮ้ยเดายากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหตายละ ลักษณะว่าตอนนี้แม่ก็แต่งงานมาจะ12 ปีแล้วนะ
ผมอยากรู้ตอนเรียนผมอยากรู้ตอนแม่แบบว่าสมัยวัยรุ่น
โหย้อนอดีตมากเลยเดี๋ยวก่อนนะยังไงนะอีกครั้งสิคะลูก
สมมติเอาอย่างนี้ก็ได้สมมติเวลาแม่แบบ แม่ชอบเห็นแบบ feel ไหนอ่ะแบบชอบบอกมาบอกชอบตรงๆเลยแบบ ผมชอบคุณครับเป็นแฟนกับผมเถอะหรือว่าแบบค่อยๆแบบค่อยๆ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอชอบแบบให้หน้าค้นหานิดนึงเหรอ
ก็ไม่ชอบคนที่มาชอบเลยสักคนอ่ะแต่พอดีว่าสมมติเราไปชอบใคร <laughs>
อ๋อคือแม่ชอบแบบเป็นคนแบบเลือกเองเลยฉันขอจีบ อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่จีบแต่ว่าก็
ขอนึกแป๊บนึงนะ
ฉันอยากรู้แล้ว
เอ้ยแม่งง <laughs> นึกไม่ออก
สมมุติ ว่าเป็นใครก็ได้สมมติว่าถ้าคนนี้เราจะแบบเราต้องชอบเขาเราต้องเป็นสายวายเราเป็นแหละอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้อง
จริงๆผมว่าถ้าสมมติแบบคิดแบบคิดชอบผู้ชายเลยคิดชอบผู้ชายเลยนะคิดว่าน่าจะชอบ
เอ อชอบผู้ชายเลยอ่ะ
คนที่ น่าจะดูซอฟต์กว่าคิด นึกออกไหมแบบน่าจะดู แบบ
แบ๊ว
ชายคนหนึ่ง
วายด้วย ที่เราต้องมีชีวิตวายกับเขาจริงๆไม่เอาสิงโตนะ
อืม
ใคร
ขอเล่นกับ ใครดีวะ ขอเล่นแม่รู้จักชิมอนไหมครับชิมอนรู้จักชิมอนปะ
ขอเล่นกับแล้วเป็นชีวิต ชิมอน
รู้จักปะครับ ชิมอน
ไม่รู้ ขอดูรูปหน่อย
นี่อยากเล่นกับชิมอนนี่ดูรูปเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
ชิมอนใครอ่ะ
ผมว่าเป็นน้องสนิทด้วยไงผมว่าเลยผมว่าแล้วรู้สึกว่าอยู่กับน้องแล้วน้องน่าจะตัวเล็กกว่าผม
จูบุได้ป่ะจูบุจูบุ
ชิมอน อ๋อถ้าเรื่องจูบเรื่องอะไรชิลอยู่แล้วครับแม่เพราะแบบตอนถ่าย
<laughs>
ไม่แบบว่า
ปลงแล้วนะ
ไม่ตื่น
ไหนดูคิม
โหคำถามใช้ได้เหมือนกันนะแม่คำถามใช้ได้อยู่คำถามใช้ได้อยู่ ไอเนี่ยแม่
ไหนขอดูหน้า
เนี่ย เคยเห็นหน้ามันปะ
เอ้ยน่ารักเบลเบล เออได้นะเรื่องใหม่เร็วพี่เอโกะพี่ถา
นี่เลยแม่เป็นคนเขียนบท
เหรอแล้วให้เล่นใช่ไหม
แม่เป็นคนเขียนบทได้ไหมแม่เป็นผู้จัดให้หน่อย
เหรอ
อ่ะอยากรู้สมมติตอน
อ่า
เธอเขาเงาแค้นครับทุกคนครับแล้วโอ้เธอเขาเงาแค้น
เออใช่ลืมลืมลืม
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออเอาใหม่เอาใหม่
ย้อนกลับไปเราจบเรื่องวายแล้วเราจบเรื่องวาย
ค่ะไม่ได้ไม่ได้ด้วยทุกคนบอกไม่ได้ไม่ยอม
อ่ะ
ต้องให้อยู่กับพี่สิงโตเท่านั้น
ไม่ได้โอเค
พี่สิงห์ พี่สิงห์อาจจะฆ่าเราตอนนี้ ไม่ได้
เออ
พี่สิงโตเท่านั้น อ่ะตอนนี้ก็แม่ไปก่อนแล้วกันนะคะลูก
ครับแม่ใช่ครับตอนนี้ต้องเป็นแม่เท่านั้นครับ
อ่ะเธอเขาเงาแค้นนะคะคืนนี้
แม่คิดว่าที่กองสนุกไหมตอนถ่ายเธอเขาเงาแค้นสนุกไหมครับ
คืนนี้
อยากให้แม่เผาคิดหน่อยตอนแบบว่ามาแรกๆตอนช่วงที่แบบ
มาแรกๆอ่ะก็ไม่คิดว่า
ยังเครื่องยังเล่นยังเล่นไม่ค่อยดีอะช่วงที่ยังแบบเครื่องไม่ค่อยติดอะ เร็วเร็วเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ฮะจะดีเหรอเราพูดได้เหรอลูก
ไม่คิดอะบอกทุกคนไปว่ามีครั้งหนึ่งคิดอะเคยแบบมาช่วงแรกๆเลยแล้วก็เหมือนกับว่าถามแม่ว่าแม่
อ่า
คิดต้องแบบเพิ่มอะไรบ้างแบบเล่นยังไงอะไรบ้างแม่บอกว่า
เออเออเออ
พูดดังๆหน่อยสิแม่ง่วงแล้วแม่จะหลับแล้ว
<laughs> เหรออะไรวะ
<laughs> จำได้ไหมแม่จำได้ไหมเออเหมือนคิดพูดเบาไปไงพูดเบาไป
ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยแบบตอนนั้นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อไม่ใช่ อ๋อนึกออกละ คือตอนแรกๆเนี่ยก็เราก็รู้เนาะว่าพี่คริสเนี่ยต้องเป็นพระเอกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนั้นเจสันยังเนี่ยนางก็เมืองไทยรัชดาลัยมาก่อนใช่ไหมเวลาคริสเข้าฉากกับพี่เจอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องแบบเออช่วยแฟนคลับค่ะแม่ก็ต้องช่วยสนับสนุนลูกใช่ไหมคะเพราะเขาก็ต้องถือว่าเป็นพระคู่กับเราถึงแม้เราจะเป็นตัวร้ายก็ตามแต่เขาก็จะต้องแบบว่า
อ่าใช่โหพี่เจสันยังเล่นโหดมาก ครับ ครับ
สู้พี่เจให้ได้ทีนี้พี่เจเขาเข้ามาทีนึงเนี่ย จะเป็นช็อตที่แบบว่า <laughs> จำได้ไหมที่บ้านอะ
ครับ
แล้วเป็นฉากแอคชั่นเธอ
อืม
เป็นฉากแอคชั่นเสร็จแล้วก็แบบว่าเราก็แบบว่าบอกว่าคริสทำให้มันแบบปกป้องผู้หญิงหน่อยสิไอ้นี่แม่ก็อยู่ตรงนี้
<laughs>
แล้วทำไมถึงไม่ปกป้องผู้หญิงดูอะไรก็ไม่รู้หันไป
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจแม่เลยก็เลยบอก
ยังเหวออยู่ยังเหวออยู่
ก็เลยบอกว่าเธอต้องทำท่าปกป้องผู้หญิงหน่อยแบบว่าแบบยกปืนไปจะยิงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว พี่คริสก็ทำไม่เป็นแม่ก็เลยบอกว่านี่ดูพี่หนุ่มอรรถพรเขาก่อนผู้กำกับเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวดูท่าเขาว่าเขาอันธพาลครองเมือง2499รู้ไหมคะแฟนๆคิดพูดว่าอะไรแม่ครับแม่ครับ
อืม อ่า นี่ ครับ
คือถ้า2499นั้นคิดยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยค่ะแม่
<laughs>
โอ้ย
โอ
โมโหไหม้
ย
โมโหไหม
แซวแซว ดูแม่ตั้งแต่ น่าจะประมาณป
โมโหมาก
.5
ดูมัน
แซวเล่นครับแม่แซวเล่นไงโอ้โห
ไอ เราก็ช่วยดูมันพูดกับเราสิคะแฟนเป็นแฟนพี่ Krist Perawat แม่ครับแม่ครับตอนนั้นผมยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยครับ วอนซะละวอนซะละ
บอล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 โดนแม่ตี
วอนโดนแม่ตีแม่ก็เลยฟาดเลย
โอ้ย ร้อนมากเลย
ร้อนแล้วทำไมเราไม่เปิดแอร์ล่ะคะนี่แม่ก็ยุงกัด
<laughs> ครับเปิดพัดลมอย่างเดียวเลยครับแม่ตรงนี้ไม่มีแอร์ครับแม่
เอาเหรอทำไมอ่ะ
แม่กินข้าวเรียบร้อยยังครับ
ยังค่ะ วันนี้ข้าวแกงกะหรี่
เออวันนี้ตอนเที่ยงอ่ะลูกมี live at lunch ไงลูกเลยแบบว่าจะแบบ call ไปหาแม่ให้แบบว่า มาไอ้นี่ซะหน่อยเสียดายแม่ขับรถอยู่
ขับรถอยู่ค่ะพาเด็กไป
อืม
ซื้อของ
นาวาเป็นไงบ้างอะครับแม่
นาวาคะโอเคกินข้าวแกงกะหรี่ เรียบร้อยแกงกะหรี่หมู
เล่นบอร์ดเป็นไงบ้างแม่
เล่นบอร์ดโอ้โหเนี่ย
ฉมังเลยโหเก่งเลยโหเก่งอ่ะเห็นใน IG แบบป่านนี้เก่งกว่าคิดแล้วมั้งเนี่ยสอนคิดแล้วมั้ง
พัฒนากว่าลูกแล้วนะ เฮ้ ย เอ้ ย ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ป่านนี้เก่งแล้ว และไอ้แบบนั้นมันคืออะไรอ่ะแม่ที่มันมีลูกกิ้งกิ้งแล้วบอร์ดมันแบบ เนี้ย
มีลูกกิ้งๆแล้วก็เอาไปดูไหมแต่ว่าเสียงจะดังนิดนึงนะ
ทรงตัวเหรอมันคือทรงตัวเหรอครับแม่
มันคือ ขอ
ร้อย สวัสดีครับนาวา
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องลุยไปไหนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยเคี้ยวตุ้ยเลยกินอะไรอยู่ครับเนี่ย
ข้าวแกงกะหรี่
สปาเกตตี้
เอ้าเอาคนแกงกะหรี่ไม่ได้สรุป
สปาเกตตี้เหรอ แม่อ้อมทำข้าวมันไก่เก่งจริงเปล่าหรือว่าขี้โม้บอกพี่คิดก่อนเร็ว
เฮ้ยนาวา ข้าวมันไก่อร่อยไหม
โอ้โห number one spoil แม่ปะเนี่ยเอาดีๆอร่อยจริงปะเนี่ย
อร่อย
มันเต็มเต็ม
อร่อย
มันเต็มเต็ม
ระวัง
มันเต็ม
อร่อย
อร่อย
เต็ม
มาก
มาก
เนี่ยเสียงมันจะดังมากค่ะคุณลูก นี่
มา ปึ๊บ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  โอเคเรามาเข้าเรื่องซีรีส์กันบ้างดีกว่าครับแม่ผมชวนคุยเรื่อง
ค่ะ
EP ดีกว่านะครับ
EP ไหนดีคะ
จำได้ว่า EP แรกน่าจะเป็น feel แบบว่า คิดน่าจะยัง เพิ่งกลับมาจากเรียนนอกป่ะครับแม่ใช่ป่ะใช่
น่าจะใช่นะ เมื่อกี้
อืม
ไลฟ์กับน่าจะวันบันเทิงมั้งเขาบอกว่า ทำยังไงถึง ฮัลโหล
จ๋าแม่โทษที
อะคะ
ครับ เลี้ยงลูกไงครับ
ไม่ว่างสิคะ
อืมไม่ค่อยว่างครับ
ไม่คือว่างเนี่ยก็เออแบบคือไม่แบบไม่ชอบให้ตัวเองว่างค่ะคือถ้าว่างก็จะแบบ
ไม่ชอบให้ตัวเองว่าง
คือก็จะแบบถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ก็จะไปไปมามากรุงเทพหัวหินใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าแบบ ถ้าว่างเมื่อไหร่ตอนนี้ก็คือแบบซักผ้าเก็บของออกกำลังก็คือเล่นไอ้เนี่ยเล่นจนได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม อืมคือแบบว่าแม่
ก็คือเป็นโรคว่างไม่ได้
นะแม่ดีดีดีแข็งแรงด้วยออกกำลังกายเฟี้ยว
ก็คือ ก็จะเล่นอันนี้จนได้แล้วก็ออกไป surf ตอนเช้ามาใช่ไหมคะก็จะตื่นไปวิ่ง
อืม
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมแม่ชอบออกกำลังกายเนี่ย
ก็ลูกก็เห็นเนาะ
ที่ไม่ค่อยเลยอ่ะ
ก็เวลาไปกองก็คือว่า
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ก็นั่นแหละ
เอามาก็น่าจะเหมือนแบบคล้ายๆแม่ว่าแบบซนๆทำอะไรตลอดเวลาว่างไม่ได้เหมือนกันป่ะ
ใช่ ใช่นาวาก็ชอบก็ประมาณนั้นแล้วไปคริสอะไปคริสทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
ครับ ว่างๆนะครับส่วนใหญ่คิดชอบดนตรีอะไรเงี้ยครับแม่
ค่ะ โอกีตาร์
ใช่ตีกลองบ้างที่ชอบตีกลองมากกว่าเล่นกีตาร์ครับแม่แบบชอบฝึกมันอะไรเงี้ยครับเพราะว่ากลองจริงๆมันไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปตีที่ไหนเลยครับแม่มันเลยแบบ
เออใช่ใช่ เฮ้ยคราวหน้า
ถ้าแบบไม่ตีอยู่ห้องก็จะไม่ได้ตีอีกเลยอะไรเงี้ยครับ อืม
คราวหน้าต้องตีให้แม่ดูนิดนึงนะเราต้องมีสักแมตช์หนึ่งนะ
ได้
ต้องชวนแม่ไปห้องให้ได้นะ
ใช่ชอบเลยแม่ชอบเลยชอบเลยแม่ถ้าสมมติว่าแบบ มีงานอะไรเงี้ยแบบว่าให้แม่ขึ้นมาช่วยแบบมาร้องเพลงกับคิดแม่จะขึ้นมาแบบสมมติต้องร้องเพลง <laughs> อยากเห็นแม่ร้องเพลงอ่ะ จริงๆนะเคยไป search หาใน YouTube แบบว่าอ้อมพิยดาร้องเพลง
ล่าสุด
ไม่
ล่าสุดร้องข้ามกำแพง
หายากมาก
ติดต่อแม่มา
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไร
ไม่ให้ถามเลยค่ะ
นักร้องข้ามกำแพง
ว่าจะให้ไปร้องกับใครอะไรยังไง
เหรอ
คิดว่าเราจะเอาเราไปฆ่าตัวตายที่ร้องข้ามกำแพงแน่ๆ ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ
แล้วได้แล้วเอ้านึกว่าไปโทรรอดูเลยอ่ะไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปอ่ะ
นุ้ยไม่ไปอ่ะอยากเห็นอ่ะโอ้ยแม่อ้อมร้องเพลงโถเฟี้ยว
ร้องไม่ได้ป่ะเนี่ยถ้างั้นก็ไปบ้านแม่ก็ได้บ้านแม่มีคาราโอเกะของนาวาแล้วก็เดี๋ยวสักนิดนึงค่ำๆดึกๆเมื่อได้ที่นิดนึง
<laughs> คาราโอเกะ อ่าจอย
<laughs> เราก็จะร้องให้ฟัง
อ่าเมื่อได้ที่ อันนี้คือทีเด็ดเลยแม่อ่ะอันนี้แล้วกัน
<laughs> เมื่อได้ที่นิดนึง
<laughs> เมื่อได้ที่เอาแบบดูละครไปด้วยดูละครไปด้วยอะไรอย่างนี้เลยไงเธอเข่าเงาแค้นไงครับแม่
เออ ตอนนั้นเราจะได้วัคซีนยังเนาะ
เฉียบมาก นั่นน่ะสิ ชอบแกล้งแม่แบบนี้ในกองแบบว่าเปิดแบบผลงานแม่อะไรเงี้ยบอกว่าติดตามเป็นแฟนคลับแม่มาตั้งแต่เด็ก
เออ แต่แม่แค้นสุดก็ยังไม่ตายจากชาติที่แล้วนั่นแหละ
<laughs> ล้อเล่นครับ
แล้วเราก็จะ
ทุกคนครับถือว่าเวลาก็พอควรนะเวลากำลังดีเลยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ
อ่ะยังไง ประมาณนี้แหละ
ในละครนะครับ
คืนนี้กี่โมงคะ 20:20
สองทุ่มครึ่ง ใช่ไหมสองทุ่มยี่สิบเตรี
20:30ใช่ไหมไม่รู้แม่ไม่ได้ทันดูเลยแม่
ยมตัว ไว้ก่อนสองทุ่มยี่สิบก็ดีเหมือนกันครับผม
20:20ค่ะ
ครับผมรอไว้เลยนะ
20:30 ประมาณนี้ ออน2วันค่ะจันทร์อังคาร นะคะสองทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่ครับ
GMM 25ช่อง25นะคะเจอ
สนุกแน่นอนครับ
พวกเราได้
ใช่ ใช่ครับแม่โอเคครับแม่ไว้เดี๋ยวเจอกันนะไว้เดี๋ยวนัดกันนะครับแม่รักษาสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะครับเจอกันครับ
ค่ะ โอเค ได้จ้าบ๊ายบายค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ